มาดูบรรยากาศของอำเภอห้วยเม็ก จังหวัด Kalasin นะครับ วันนี้บรรยากาศครึมๆครับพี่น้อง ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับนี่ผม มาจากอำเภอยางตลาดนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ ตัวเมืองของ Huai Mek แล้วนะครับ เข้าสู่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัด Kalasin นะครับ บรรยากาศภายในตัวอำเภอก็ เป็นแบบนี้แหละครับ ก็เจริญพอสมควรนะครับ มีโลตัส มีบิ๊กซีเล็กนะครับ เท่าที่มองเห็นนะ มีเซเว่นนะครับ มีCJ มอมีแว่นท็อปเจริญด้วยนะครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศของ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัด Kalasin นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้มีปั๊มปตทใหญ่ด้วยนะครับ มองเห็นอยู่ข้างหน้า เห็นเป็นสัญลักษณ์ของปั๊มปตทแล้ว ผ่านมาเมื่อสักครู่ขวามือนะครับ เป็นสถานีตำรวจ Huai Mek แล้วก็หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยเม็กนะครับ ข้างหน้าผมซ้ายมือก็เป็นปั๊มปตทใหญ่เลยนะครับ ปั๊มใหญ่ เมื่อนี้มาไกลนะครับพี่น้อง จุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดหนองคายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถึงอำเภอห้วยเม็กนะครับ พี่น้องอำเภอห้วยเม็ก จังหวัด Kalasin นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในตัวอำเภอกันนะครับ ซ้ายมือโรงพยาบาล Huai Mek นะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ